รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า น้ำแร่ธรรมชาติมองเฟลอ ปลากระป๋องซื่อสัตย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Everything Jinglebell
รายการที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาของคุณผู้หญิงให้ดูพิเศษมากขึ้นนะคะสำหรับหลายๆคนตอนนี้คือมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำหนัก
ค่ะ
ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงสักที
เออ ใช้ยาตัวไหนก็ไม่ลดสักทีหรือพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารหรือการออกกำลังกายแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้
ใช่ อืม ใช่นะคะสำหรับวันนี้หลายคนสงสัยเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรคือวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสะกดจิต
เออ อืม อื
เออการสะกดจิตมีผลต่อการลดน้ำหนักไหมถ้าอยากทราบรายละเอียดวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสะกดจิตนะคะมาแนะนำกันนะคะนั่นคืออาจารย์สิรินทิพย์มณีรัตน์สวัสดีค
ม อืม
สวัสดีค่ะสวัส่
สวัสดีค่
ะ
ดีค่
ะ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์นาเดีย
ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะคะ อาจารย์นาเดียแบบขอถามนิดนึงว่าการสะกดจิตหลายคนไม่ทราบเลยว่ามันคืออะไร
อ่าโอเค การสะกดจิตคือเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ
อืม
มันเราทิ้งในเรื่องของคำว่าสะกดจิตแบบโบราณทิ้งไปเลยนะคะ
ค่ะ
วิธีการนี้เนี่ยคือการที่เราจะทำให้สมองของมนุษย์เนี่ยเกิดการเรียนรู้พฤติกรรมใหม่ ความรู้สึกใหม่ อารมณ์ตัวใหม่แบบ
อืม
shortcut นะคะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้ ยิ่งเราทำสิ่งอะไรซ้ำๆบ่อยๆ
อืม
มากๆเข้า สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นนิสัยเป็นบุคลิกภาพของเราขึ้นมา
อืม
อย่างเรากินอยู่ตลอดเวลาหิวแล้วกินโกรธแล้วกินเศร้าแล้วกิน
ค่ะ
happy แล้วกิน ยิ่งเรากินมากๆทำอย่างนี้มากๆ มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา
อ๋อ
วิธีการนี้คือการที่เราจะทำให้สมองเกิดการเรียนรู้ว่า happy ไปออกกำลังกายซะ เศร้าไปออกกำลังกายซะ
อืม
เธอจะได้ผอมนะคะ
ค่ะ
โดยที่วิธีการของมันก็คือเราจะทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดการ relax สมองจะต้อง
อ๋อ
relax ค่ะ พอสมอง relax เข้าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย สมองจะสามารถเรียนรู้พฤติกรรมตัวใหม่แบบ shortcut ขึ้นมาได้
อืม
อืม
จากที่สมมุติว่าเราใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีในการที่จะเป็นเราในทุกวันนี้
ค่ะ
เออ
นะคะ มันอาจจะเหลือเวลาแค่ สามวันสี่วัน สองสาม อาทิตย์ที่จะเปลี่ยนตัวเราคนใหม่
ด้วยการสะกดจิต
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็คือต้องมีการสะกดจิตซ้ำๆ
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะถึงสามารถที่จะเกิดพฤติกรรมใหม่ๆได้
ใช่ค่ะ อย่างน้อยเนี่ย สี่ครั้ง
อ๋อ
นะคะ
สี่ครั้ง
ใช่
สี่ครั้งคือเหมือนกับอ่ะพอทำไปแล้วสักพักก็ต้องสะกดจิตใหม่เพื่อให้เกิดการต่อเนื่อง
ถูกต้อง แล้วแต่ละครั้งจะต้องห่างกันไม่เกิน สี่ วัน แต่ละครั้งจะใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ที่ที่แบบว่าไปไปนั่งดูแบบติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างนี้นี่ชื่อ
ลูกตุ้ม โบราณแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋ออุ๊ยแอบถามนิดนึงว่าการสะกดจิตเนี่ยมันมีกี่ประเภทสงสัยมาก
อืม ค่ะ มันมีกี่ประเภท จริงๆแล้วเนี่ย เอาหลักๆอะนะคะ มีอยู่แค่สองประเภท คือแบบสำหรับใช้ในการบำบัด
ค่ะ
คือเป็น therapy กันนะคะ
อืม
อือหือ
อีกแบบหนึ่งคือเป็น stage show นะคะ
อื ม
stage show เนี่ย ก็ตั้งแต่สะกดจิตสัตว์เลี้ยง หรือเวลาที่เราเห็น
หืม
เอ่อ เขาขึ้นเวทีแล้ว สาม สอง หนึ่ง หลับ
อ้อ
อ่า ไอ้พวกนี้ stage show
ผมนี่ขนลุกเลยค่ะ
นะครับ เออ เนาะ
ขนลุกก็
ซึ่ง
อ้อ
เออเออไม่ไม่เคยเคยมีอยู่
มันทำได้ไหม มันทำได้ก็ต่อเมื่อ เอา เอาแยกกันนะ คนกับสัตว์นะคะ ถ้าคนเนี่ยเอาคนกันก่อน
ค่ะ
stage show จะทำได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นเนี่ยเล่นด้วย
อืม
นะคะ ถ้าหากว่าสมมุติว่าคุณมิวเดินออกไปตลาดสดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณไม่รู้จักใครเลย แล้วไปบอก สาม สอง หนึ่ง หลับเนี่ย เขาไม่เล่นด้วยหรอก เขาไม่รู้จักว่าคุณเป็นใคร
ก็นั่นน่ะสิเขาก็
เออ
โอเคนะแต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าคุณไปเมืองนอก
เออ
ค่ะ
เนาะ แล้วคือเมืองนอกเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็นเมืองนอก เพราะว่าอย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะเปิดใจ เปิดรับศาสตร์พวกเนี้ยง่าย เขาจะเล่นด้วย
อ๋อเพราะเขาขี้เล่นด้วยนิสัยอยู่แล้ว
ได้ดีกว่าใช่ คน คนไทยขี้อายไง
อืม
ค่ะ
คือพอคนไทยขี้อายเจออะไรเขาจะไม่เล่นเออ
ค่ะ
แต่ถ้าหากเป็นอเมริกาเนี่ย เอา สาม สอง หนึ่ง หลับ เธอก็จะหลับ
หลับจริงๆหรือเปล่าแอบถามจริง
เออไม่หลับจริงๆหรอกค่ะ มันเป็นเพียงแค่การคล้อยตาม
อ๋อ
เฉยๆ เนาะ บอกให้เธอเป็นซูเปอร์แมน เธอก็จะเล่นเป็นซูเปอร์แมนขึ้นมาได้ บอกให้เธอพูดภาษาจีน เธอพูดภาษาจีนไม่เป็น เธอก็จะพูดภาษาคิดว่าจีนออกมาได้
อ๋อ อ่า
นะคะ อันนี้คือแบบคนคือเป็น stage show อีกแบบนึงคือเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ
ค่ะ อืม
สัตว์เนี่ยไม่ใช่การสะกดจิตค่ะ สัตว์เนี่ยเป็นในเรื่องของเทคนิค
อืม
เทคนิคเท่านั้น อย่างถ้าหากว่าไป search ดู YouTube เนี่ยค่ะ YouTube เนี่ยมันก็จะมีคลิปทำให้ไก่หลับ ทำให้หมาหลับ
เออเคยเห็นนะที่ไก่หลับอ่ะแล้วคือเรางงมาก
เออเออ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ สัตว์เนี่ยตรงช่วงหน้าผากเขาเนี่ยค่ะ มันจะมี มันจะเป็นจุดผ่อนคลายเขาอะ
ค่ะ
นะคะ เออ พอมันเป็นจุดผ่อนคลายเขาเนี่ยเนาะ เราไปลูบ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 เขาตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวสักพักเขาจะเคลิ้ม
เอาจริงเหรอ
เออเหมือนแมวเหมือนแมวแมวหน้าผาก
อืมมีแมวมะมีแมวมีหมามะ
เหรอ
ค่ะ
มีมีหมาค่ะมีหมา
เออ มีหมาอยู่กลับบ้านไปเนาะ เล่นเล่นกับเขาสักพักอะค่ะ เอานิ้วโป้งอะไปถูตรงช่วงหน้าผากเขาอะค่ะ ลูบขึ้น
อ่าฮะ อ๋อ
เดี๋ยวสักพักมันจะเลิม มันจะเคลิ้มแล้วมันจะหลับ
อ๋อเหรอคะโอ
แล้วแล้วกับกับค้นนะคะกับคนนี่ด้วยไหม
ลูบผมเขาบ่อยๆเนาะ เดี๋ยวเขาหลับเองละ
รูปผมรูปหัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
เคลิ้ม ลูบหัว
ไม่หมายหมายถึงว่ากับตัวยาเองมีคนมาทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้ว
เวลาแล้วเคลิ้มไหมอะ
ก็ก็โอเคนะคะเพราะว่าเวลาไปนวดหน้า
แล้วก็โอเคใช่ไหม เ
เอ
เราจะรู้สึก
ออ
อ
ว่าเราอยากหลับมากด้วยการที่เขา
ใช่ไหม
เออ
กดแบบกดกดกด
ใช่ค่ะเพราะว่าจุดจุดเนี้ยมันเป็นจุดผ่อนคลาย
อืม
อ่า
แต่สัตว์นี่คือหลับง่ายมากอ่ะอืม
เพราะว่าสัตว์ไม่มีสมองส่วนนอกค่ะสมองส่วนนอก frontal lobe เนี่ยมันเป็นส่วนของเหตุและผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความคิดของมันมันจะไม่ได้ซับซ้อนเท่ามนุษย์เพราะฉะนั้นแค่เราไปกดจุด
อืม อืม
relax ของเขาเนี่ยเขาหลับของเขาเองล่ะ
ก็คือนางไม่ได้คิดอะไรมากเหมือน
เออ
เขา
เราไง
ใช
ถูก
่
เพราะฉะนั้นแล้วสะกดจิตสัตว์เลี้ยงไม่ได้
อ๋อ
นะคะอันนั้นคือเรื่องของทริคเทคนิค
ค่ะ
ค่ะ
กันเฉยๆ
อ๋อ
ค่ะเออแต่ในส่วนของที่อาจารย์ทำเนี่ยเราไม่ได้ทำ
เข้าใจแล้ว
stage show นะคะของเราเนี่ยจะเป็นในส่วนของงานบำบัด
ค่ะ อ่ะ
งานบำบัดของจริงค่ะ
ของจริง <laughs> เออ
ถูก
เออ
ค่ะ
ต้องแล้วก็อย่างที่ตะกี้คุณหญิงแย้ถามว่าเอ๊ะต้องมีไอ้ลูกตุ้มมามาไอ้พวกนั้นเนี่ยของโบราณแล้วเราไม่ทำ
ค่ะ
เราเริ่มลงลึกกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
ใช
ค่ะ
เอาเป็น่ว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาเจาะลึกแล้วก็เข้มข้นกันมากขึ้นในเรื่องของการสะกดจิตละกันรอสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สนับสนุนโดย บี เอส ซี International Arrow โอ้โหกลับมาต่อนะคะหลายคนกำลังแบบเข้าถึงเลยว่า
กำลังอินมาก
เฮ้ยแล้วการสะกดจิตมันเกี่ยวอะไรกับการลดน้ำหนัก
ค่ะ
เออแล้วสงสัยว่าพวกเอ่อคนที่มีปัญหาทางด้านการฟังหรือว่าเด็กๆเนี่ยสามารถสะกดจิตได้ไหมเออมีสงสัยมากเลย
ค่ะ
โอเค เรื่องของการสะกดจิตนะคะ อย่างที่บอกนะมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้
ค่ะ
มนุษย์เราจะเรียนรู้ก็ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า แต่ในส่วนของการสะกดจิตเนี่ยจะต้องผ่านประสาทสัมผัสทางหู
อืม อื
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่มีปัญหาทางหูทางโสตการฟัง
ม
ไม่สามารถที่จะรับการสะกดจิตได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นข้อจำกัด
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ของเขา เนาะ ใช่เด็กทำได้ไหม
และเด็ก
ทำได้ตั้งแต่อายุประมาณสัก สิบเอ็ด ขวบขึ้นไป
สิบเอ็ดขวบขึ้นไป
นะคะ ถามว่าทำไมต้อง สิบเอ็ด ขวบ เพราะว่ากระบวนการนี้เราต้องการคนที่นิ่ง
ค่ะ
นะคะ คือถ้าสมมติว่าน้องเข้ามา หก ขวบ ห้า ขวบ แล้วเราบอกให้นอนเฉยๆ สัก สามสิบ นาทีเนี่ย เด็กจะไม่ฟังอ่ะ
เออ
อ๋อ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการเรียนรู้มันจะไม่ complete เต็มที่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ถ้าสัก สิบเอ็ด ขวบขึ้นไปพูดจากันรู้เรื่องละ เออ ได้ อันนี้ทำกันได้
ค่ะ
อายุสูงสุดที่อาจารย์เคยบำบัดมาก็ แปดสิบห้า นะคะ
บำบัด
ก็แก้ไข
อันนั้นช่วยเรื่องช่วยเรื่อง
เรื่อง
ได้
อะไรคะ
คุณยายเขากลัวเวลาที่ลูกไม่อยู่ใกล้ๆ
อ๋อโดดเดี่ยวรู้สึกอ้างว้าง
เออโดดเดี่ยวเหงาแต่ว่ามันออกอาการทางกายขึ้นมาด้วยไงคะ
อ๋อ
มีมีปัญหาสุขภาพตามมา
เออ เขาเรียกว่าเป็นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวดีกว่า
อ่าอ่า
อ่า
เออ อย่างนั้นนะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยคือจิตวิทยาการสะกดจิตเนี่ยค่ะก็คือว่ามีส่วนในในเรื่องของ การลดน้ำหนักสำหรับคนอ้วนด้วยหรือเปล่าเพราะหลายคนสงสัยมากๆเลย
ลดน้ำหนักก็เป็นพฤติกรรมแบบหนึ่งคนเราเนาะ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เนี่ยนะคะ
อืม
อ้วนเพราะกิน
Enjoy eating
นะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือทั้งกรรมพันธุ์แล้ว
ค่ะ
อ่า
ก็ในเรื่องของโรคนะคะแพ้ยาหรืออะไรก็ตามแต่
ค่ะ
อ่า
เนาะทีนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากพอมันเป็นเรื่องของพฤติกรรม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้เพราะมันเป็นเรื่องของพฤติกรรม
เออ
อืม
เนาะการลดน้ำหนักด้วยการสะกดจิตเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเข้าไปปรับพฤติกรรมที่อยู่ข้างใน
คุณแม่คุณแม่บ้านตอนนี้หูผึ่งกันมาก
หูผึ่งนะ
โอ้
จริง
หูผึ่ง
กำลังกำลังกำลังล้างจานอยู่หยุดล้างเลย
เอ
ๆหยุด
ค่ะ
อ
แป๊บโอเค
เออ
เออ
ได้ฟังต่อเลยค่ะ
กระบวนการนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณคุณเนี่ยเลิกกินสิ่งที่มันไม่สมควรที่จะกินแต่ฉันชอบกิน
เออ
ค่ะ
นะคะแล้วหันไปกินไอ้สิ่งที่มันควรที่จะกินแต่ฉันไม่ชอบกินเช่น
อืม
เออ
บางคนเนี่ยโห enjoy มากเลยกินเค้กผ่านร้านเค้กชื่อดังไม่ได้ต้องขอเลี้ยว
เอ
เอ
ชิ้นสุ
้
อ
ดท้ายและชิ้นสุดท้ายขึ้นมาเรื่อย
ย
ค่ะ
ๆรู้ทั้งรู้ว่าจะต้องกินผักชอบจะต้องกินผักกินของต้มแต่มันไม่อร่อยอะทำไงอะก็ไม่อยากกิน
ใช่ทุกวันนี้หนูมีปัญหาคือชอบของทอดมาก
เออ
ชอบมากทุกอย่างที่ทอดคือทุกมือต้องมีทอด
<laughs>
อืม
ค่ะ
ช่วยสะกดจิตหน่อยค่ะ
อันนี้แก้ไขได้เลยค่ะไม่มีปัญหาการสะกดจิตลดความอ้วนนะคะจะต้องทำให้คุณหยุดกินของทอดของมันแล้วก็เลิกกินขนมหวานกินให้เป็นเวลา
อืม
อ่า
เลิกกินจุกจิกเลิกกินตามใจปากควบคุมพฤติกรรมตัวเองให้ได้ดื่มน้ำให้มากขึ้นทานผักให้มากขึ้นและข้อสำคัญเราจะเข้าไปกระตุ้นความอยากที่จะให้ออกกำลังกาย
อ๋อ
เออนะ
อาจารย์นาเดียมีสาธิตไหมคะว่าว่าวิธีการทำอย่างเงี้ยอย่างนั่งอย่างเงี้ยเราสามารถสะกดจิตเขาได้ไหม
นั่งอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋
ต้องนอน
เพราะว่า
อ
คือหนึ่งเขาจะต้องอยู่ใน position อยู่ในตำแหน่งที่ผ่อนคลาย
รีแลกซ์
relax ได้ดี
อ๋อ
นอนฟังจินตนาการตาม
จินตนาการตามนะ relax
เออ
อ๋อตอนตอนนี้ยังไม่รีแลกซ์มากนะคะ
นะคะ ทีนี้เนี่ย กระบวนการที่เราจะทำให้คลื่นสมองของเขา drop ลงตกลงเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาตั้งสิบห้านาที
อ๋อ
ห้าอ่าประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ย จะเป็นในช่วงของการผ่อนคลายลดการทำงานของคลื่นสมองลงเพราะฉะนั้นแล้วปุ๊บปั๊บหลับ
ค่ะ
ผมนี่ตกใจเลยครับ
ไม่ได้หรอกเนาะใช่ไหม
เออเออเออใช่
เออเออเออ
อย่างที่บอกค่ะไอ้พวกนั้นคือ stage show ซึ่ง
ค่ะ
เออใช่
stage show ก็จะต้องมีมีกระบวนการของเขาอีกนะคะค่ะ
ค่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมอารมณ์ความคิดเราแก้ไขได้หมดจะขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้หึง
อืม
ขี้เหงาขี้งอนขี้เกียจ
อืม
โอ้ขี้เกียจเนี่ยเป็น
อ่า
<laughs> เป็นเลยค่ะอันนี้อยู่อยู่สันหลังยาวเป็นพิเศษอืม
อยู่โอเคไอ้แบบนี้แก้ไขได้หมดนะคะ
ค่ะ
อาการทางทางจิตทางใจอาการซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำ
ค่ะ อืม
ไบโพล่า อะไรพวกนี้เราแก้ไขกันได้
อืม
อืม
หนูเป็นไบโพล่านะ
นะคะ ใช่เหรอ
เวลาอยู่คนเดียวนี่แบบเหมือนคนบ้าเลยอ่ะมัน
ทำไมอ่ะ
มันเครียดมันเหงาแล้วมันจะหงุดหงิดเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
จริงเหรอ
จริงๆเป็นไบโพล่ารู้รู้สึกได้ว่าน่าจะเป็นนะคือมีอาการเล็กน้อยอ่ะ
แต่ เอออย่างพี่ก็เป็นนะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำ
เออนี่จะมียังทำ
ค่ะ
ย้ำคิดย้ำทำคือต้องแบบแบบสมมติปิดไฟเอ๊ะเช็คอีกทีนึงต้องเปิดมาดูใหม่ว่าเอ๊ะเราปิดไฟหรือยังอะไร
อืม
ไอเนี่ยไอเนี่ยย้ำคิดย้ำทำใช่แต่แบบนี้ไม่ใช่ไบโพล่าค่ะ
อย่างเงี้ย ใช่
คือถ้าคุณมีเงื่อนไขของคุณว่าฉันต้องอยู่คนเดียวฉันถึงจะจะเหงาฉันอยู่คนเดียวฉันถึงจะจิตตกไอ้แบบนี้ไม่ใช่ไบโพล่าไบโพล่าจะไม่มีเหตุและผล
อืม
ถึงให้คุณอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆจู่ๆฉันจะตกฉันก็ตกได้
ก็เป็นได้อ๋อโอเค อื
เออ
อ่า
ม
นั่นแหละค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าขี้เหงาแค่นั้นแหละ
โอ้ยนี่ก็คุยกันเรื่องสะกดจิตมาเยอะแล้วนะ
ใช
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเจาะลึกวิธีการสะกดจิตให้มากขึ้นดีกว่า
่
ค่ะ
เออค่ะ
เนาะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยกางเกงยีน แม็กซิมัส ชุดชั้นในวาโก้ คูลเมตาบอลิส ก็หลังจากที่เราได้พูดกันไปแล้วนะคะว่าเอออาจารย์มีวิธีการสะกดจิตแบบยังไงแล้วก็ขอแอบคาดคั้นอาจารย์นิดนึงให้อาจารย์ลองสาธิตให้ดูนะคะตอนนี้ก็หญิงแย้เริ่มผ่อนคลายไปได้ประมาณ
ได้ค่ะ
สิบห้า นาทีอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปนะคะแล้วอาจารย์มีวิธีการสะกดจิตหญิงแย้ยังไงบ้าง
ค่ะ
ให้ลดของทอด
ได้ค่ะต่อไปนี้นะคะอาจารย์ขอให้คุณหญิงแย้เนี่ยฟังแต่เสียงของอาจารย์เท่านั้นนะคะเสียงอื่นใดนอกจากเสียงของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยเหนี่ยวนำทำให้คุณสามารถที่จะผ่อนคลายได้ดีขึ้นกว่านี้ ต่อไปนี้ คุณหญิงแย้รู้ดีว่าการที่เราเนี่ยมีหุ่นที่สวยมีสุขภาพที่แข็งแรงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้จิตใต้สำนึกของคุณและสมองของคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ได้ดีว่าของทอดของมันเนื้อสัตว์ติดมันทุกสิ่งอย่างมันเป็นศัตรูตัวร้ายของน้ำหนักของคุณเองต่อไปนี้เมื่อใดก็ตามที่คุณได้กลิ่นของทอดของมันเนื้อสัตว์ติดมันหรือแม้กระทั่งคุณมองเห็นพวกมันคุณก็จะรู้สึกคลื่นไส้คลื่นเหียนอยากอ้วกอยากอาเจียนออกมาทันทีร่างกายจิตใจของคุณปฏิเสธไม่ต้องการที่จะรับประทานของทอดของมันเนื้อสัตว์ติดมันโดยเด็ดขาด เพราะว่าลึกลงไปข้างในใจของคุณคุณรักตัวของคุณอย่างที่สุดคุณรู้แล้วคุณก็เข้าใจได้ดีว่าการรับประทานของทอดของมันเนื้อสัตว์ติดมันเป็นสิ่งที่ผิดต่อตัวของคุณเป็นสิ่งที่ผิดต่ออาชีพของคุณเป็นสิ่งที่ผิดต่อสุขภาพของคุณแล้วคุณก็ไม่ต้องการพวกมันอีกต่อไปจิตใต้สำนึกของคุณได้บันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้และเมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นพวกมันมันจะส่งสัญญาณออกมาทำให้คุณรู้สึกคลื่นไส้และไม่ต้องการรับประทานพวกมันอีกต่อไป ขอให้สิ่งเหล่านี้ได้ถูกบันทึกลงไปสู่สมองของคุณแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณได้เห็นสิ่งเหล่านี้ร่างกายของคุณจะปฏิเสธและไม่ต้องการพวกมันอีกต่อไป อาจารย์จะนับ หนึ่งถึงสาม นะคะเมื่อนับถึงสามขอให้คุณหญิงแย้ลืมตาขึ้นมาแล้วทันทีที่ลืมตาขึ้นมา ใจของคุณกายของคุณทุกสิ่งทุกอย่างจะรังเกียจการกินของทอดของมันทุกๆอย่างตลอดไป หนึ่ง สอง สาม ลืมตาค่ะ
แอบถามนิดนึงหญิงแย้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้อะคลื่นไส้เลยอะ
จริงวะ
จริง
จริงวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครหลับตาบ้าง
ไม่ได้หลับเลยอ่ะฟังฟังอาจารย์แบบ
คลื่นไส้เลยนะ คือรู้ป่ะเมื่อกี้ตลอดเวลาเลยนึกถึงปีกไก่ทอดน้ำปลา
เออ
แล้วแบบ
แล้วเป็นไง
ไม่ไม่นะรู้สึกแบบคลื่นไส้อ่ะเอออยู่ดีก็คลื่นไส้อ่ะจริงๆแล้วใจก็ไม่ได้พูดอะไรน่าเกลียดนะแต่ทำไมมันคลื่นไส้อ่ะงง
จริงเหรอ เออ เหรอ
ระบบประสาทมันจะตอบสนองต่อจินตนาการนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวิธีการนี้คือเรื่องของจินตนาการ
ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการสะกดจิตคือการเล่นกับจินตนาการแล้วทำให้ระบบประสาทเนี่ยมันเรียนรู้แล้วก็บันทึกข้อมูลเหล่านี้เข้าไป
ืม อย่างนี้นี่เองทำให้หญิงแย้แบบว่าเกิดอาการคลื่นไส้เมื่อนึกถึงปีกไก่ทอดน้ำปลา
อืม
ใช่แล้ว
โอ้อย่าพูดดิ <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆชอบกินมากเลยเมื่อก่อนอ่ะแต่ตอน
จริงเหรอ
อ่ะต่อไปนี้จะได้น้ำหนักลงได้
นี้เป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
เออเดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะแบบยัง
เนาะ
มันมันสมองมันไม่คิดเรื่องอื่นเลยอ่ะมีแต่
ยังคลื่นไส้อยู่
เย้
เสียงอาจารย์อยู่ในสมองเนี่ย
จริงวะ
จริงยังรู้สึกเออเห็นอะไรนะเห็นของทอดของมันต่อไปจะต้องคลื่นไส้อยากจะอาเจียนอยากจะอ้วกตอนนี้ผมนี่อยากจะอ้วกมากเลยอะ
คลื่นไส้
เอ
ค่ะ
เฮ้ย
อ เฮ้ยเดี๋ยวคัดนิดนึง
มัน มันรุนแรงอ่ะ
เออดื่มน้ำก่อนไหม
จริงจริง
จริง
เอาอีกทีไหม
ไม่พอแล้วมันมันรู้สึกแบบร้อนเผาเผาวับวาบเลยอ่ะ
ไม่ไม่ ถ้าถ้าเอาอีกทีเดี๋ยวแก้ให้
เอาเอามีแก้ด้วยเหรอคะ
เออไม่ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องแก้ดีแล้วดีแล้วเพราะอยากให้เห็นผล
แล้วสงสัยนิดนึงขออีกนิดเดียวนะคะคือการสะกดจิตเนี่ยสามารถใช้กับคนหมู่มากได้หรือเปล่า
ค่ะ การเมืองใช่ไหม อ่าอ่ะโอเค
เอออันนี้เราจะไม่พูดถึงเราแค่สงสงสัยว่าชมรมหนึ่งตั้งมาจะทำให้คนมาชมรมเยอะๆมันมันช่วยไหม
ช่วยได้ค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าเขาเริ่มจากกระบวนการผ่อนคลาย
ค่ะ อ่า
ก่อนเนาะสมองเนี่ยจะสามารถที่จะเรียนรู้แบบ shortcut ได้หมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกี่คนก็ตาม
ค่ะ
คุณจะมาสิบคนร้อยคนพันคนอยู่ใน hall ใหญ่ๆก็ได้ผล
อืม
ไปพร้อมๆกันแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยอินกับ
เปิดรับ
บรรยากาศมากแค่ไหนเปิดรับมากแค่ไหนด้วย
อ๋อ
นะคะ เออ
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
อืม ได้ผลมากๆเลยการสะกดจิตแล้วคือ
เนี่ย เนี่ยเงิบมากเลยอ่ะคือยังอื่นๆอยู่เลย
ตอนนี้ยังยังอยู่ในภวังค์อยู่เลยนะคะยังไม่ยังไม่แบบ
โอ้
ออกมาเป็นหญิงแย้เลยปกติหญิงแย้จะเฮฮาปาจิงโกะมากกว่านี้
ใช่เอาเป็นว่าอะ วันนี้เดี๋ยวเรามีรางวัลแจกด้วย
ใช
อ่ะ
นะคะ
่นะคะ
ค่ะของรางวัลวันนี้นะคะเป็น บี เอส ซี Flawless Hair Reviving Shampoo ค่ะ
ใช่แล้วอ่ะสำหรับกติกาตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะสามท่านแรกมีกติกาว่าไงดี
จ้ะ คำถามมีอยู่ว่าวันนี้หญิงแย้โดนอาจารย์นาเดีย
ค่ะ
สะกดจิตเรื่องอะไร
ค่ะ
หนึ่งเรื่องให้อาบน้ำตอนเช้า สอง ให้เลิกกินของทอดของมัน
เออ
ใครตอบถูกรับไปเลยค่ะผลิตภัณฑ์ บี เอส ซี Flawless Hair Reviving Shampoo ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ สามท่านแรกนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการสะกดจิตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วให้อาจารย์นาเดียช่วยฝากให้กับผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสะกดจิตค่ะ
ค่ะ ก็เราอยากจะบอกอะนะคะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมันมีปัญหากันทุกๆคนเนาะไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นะคะ เอ่อการมีความทุกข์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องบ้า
อืม
นะคะ การเข้าหานักจิตวิทยาไม่ว่าจะเป็นการสะกดจิตหรือการแค่เข้าไปพูดคุยเนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือตัวเอง
อืม
ในวิธีการหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครมีความทุกข์หรืออยากที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ
อืม
นักจิตวิทยาหรือแม้กระทั่งนักสะกดจิตอย่างอาจารย์เนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ อย่าลังเลค่ะ อย่าปล่อยให้ความทุกข์ของคุณเนี่ยมันกัดกินใจของคุณจนเกินที่จะเยียวยานะคะ
ค่ะเพราะว่าหลายคนแบบว่าไม่กล้า
ค่ะ
ค่ะ
กลัวที่จะไปหาจิตแพทย์อย่างนี้
อืม
อือหือ
เป็นต้น
แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนี่จะติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
อืม อ๋อเอ่อเข้าไปดูในเว็บไซต์อาจารย์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท thai T H A I hypnosis H Y P N O S I S dot com ค่ะ thai hypnosis dot com หรือว่าโทรมาหาอาจารย์ก็ได้นะคะที่เบอร์
อื ม ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก แปด สาม สาม หก ค่ะ
ค่ะ
รับรองว่าสายไหมนะ
Loving you is easy, you're
<laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอ ขอบคุณอาจารย์นาเดียเป็นอย่างสูง
ค่ะ
amazing.
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี ค่ะ
Feel like I could laugh or I could cry. Loving you is cushy, you're so handsome.
Monk Production.
Please take a bite of my apple.